ใหม่แบรนด์ Hyundai กับ Hyundai ioniq ห้า ว้าว หน้าตาหล่อเหลา หล่อเหลาทีเดียว ลองเข้าไปดูกัน ก็แปลกมากก็แปลกตามาก สี่เหลี่ยมเลย เป็นจอ มีกล้องเนี่ยมีกล้อง อืมวัสดุก็มี มีม่านด้วยนะครับมีม่านตรงนี้ ว้าวไม่น่าเชื่อว่ารถแบบ จะทำม่านมาเลย รถรุ่นใหม่สมัยนี้ก็นิยมแบบนี้นะครับแบบ
ไหนเกียร์ดิเกียร์มันอยู่ตำแหน่งไหนมาก แล้วมันแบบถ้าอยู่ตรงนี้แล้วมันเป็น
อืมสองจอ นี่นะครับ ioniq ห้า ขับชมข้างในกัน ข้างในก็สวยงาม คันนี้ไม่เปิดแอร์ รถเกาหลีไม่เปิดแอร์ รถจีนแอร์เย็นฉ่ำ รถอเมริกันแอร์ร้อน นี้พวกเกียร์เกิดอันนี้ก็ อยู่ตรงนี้นะ เกียร์ก็ไปอยู่ตรงนี้หมดละ นะครับตรงกลางก็โล่งๆจอก็ไม่ติด ไม่เปิดอะไร ให้ดู มีที่ชาร์จให้สามจุดนะครับ กดปุ่มก็ประมาณนี้ จอก็ ไม่ใหญ่เท่า รถจากจีนนะ อ่า ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ คือด้านหลังนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ไฟ เป็นตรงนี้ภาพสีแดงแดงมา ยางให้ดีนะครับยางให้เป็นมิชลิน ไพลอตสปอร์ต อี วี
จะเป็นไฟบอกสถานะ
ก็สรุปนะครับเจ้า Hyundai ioniq ห้า เนี่ยนะครับ เปิดตัวมาที่ตัวเริ่มต้นนะครับ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น นะครับ คิดว่าน่าจะเหนื่อยนะครับ เพราะว่าในราคาระดับเนี้ยมี ตัวเลือก ให้เลือก น่ากลัวทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ อย่างไรแล้วนะครับ มันก็ มีดีไซน์นะครับที่ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็ ทาง Hyundai ประเทศเกาหลีเนี่ยนะครับ มาทำตลาดเองนะครับ ก็อาจจะมีจุดแข็งตรงตรงนี้หรือเปล่านะครับ ยังไงนะครับ ใครชอบก็ไปดูตัวจริงได้นะครับ ที่งาน Motor Expo นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย